อารยธรรมกรีก กำเนิดอารยธรรมกรีก อารยธรรมกรีกที่เป็นมรดกตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้ประกอบด้วยอารยธรรมหลักสองส่วนได้แก่ อารยธรรมของชาวกรีกโบราณ หรืออารยธรรมเฮลเลนิก ปี 750 ถึง 336 ก่อนคริสต์ศักราช และอารยธรรมเฮลเลนิสติก ปี 336 ถึง 31 ก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กรีกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิมาซิโดเนีย และเป็นอารยธรรมที่ผสมผสานกับความเจริญที่รับจากดินแดนรอบๆ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปัจจุบันที่สำคัญที่ส่งเสริมให้เกิดอารยธรรมกรีกโดยรวมคือ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ชาวกรีกโบราณ และระบอบนครรัฐกรีก ที่ตั้ง อารยธรรมกรีกเกิดขึ้นในบริเวณตอนใต้ของคาบสมุทรบอลข่านและชายฝั่งทะเลอีเจียน ซึ่งกั้นระหว่างคาบสมุทรบอลข่านและเอเชียไมเนอร์ บริเวณเหล่านี้อยู่ในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งรายรอบด้วยอารยธรรมสำคัญของโลกคือ อารยธรรมอียิปต์และเมโสโปเตเมีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ใกล้กับเกาะครีต ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมไมนวน ประมาณปี 2000 ถึง 1400 ก่อนคริสต์ศักราช ที่เกิดจากการผสมผสานอารยธรรมของดินแดนในแถบรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้ชาวกรีกโบราณมีโอกาสรับและแลกเปลี่ยนความเจริญด้านต่างๆ ของอารยธรรมเมโสโปเตเมียและอียิปต์จากเกาะครีต อนึ่ง พื้นที่ในคาบสมุทรบอลข่านตอนใต้ยังประกอบด้วยภูเขาที่ราบสูงซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการรวมศูนย์อำนาจการปกครอง ทำให้ชาวกรีกโบราณมีการปกครองแบบนครรัฐ และมักเกิดสงครามระหว่างนครรัฐ เช่น กรณีนครรัฐสปาร์ตาทำสงครามรุกรานกรุงเอเธนส์ อนึ่งกรีกยังมีพื้นที่ราบเพาะปลูกไม่มากนัก ทำให้สามารถพึ่งพาการประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้เพียงอย่างเดียว แต่สภาพที่ตั้งซึ่งมีชายฝั่งทะเลและท่าเรือที่เหมาะสมจำนวนมาก ชาวกรีกจึงสามารถประกอบอาชีพประมงและเดินเรือค้าขายกับดินแดนต่างๆ ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน รวมทั้งมีโอกาสขยายอิทธิพลไปยึดครองดินแดนอื่น ๆ ในเขตเอเชียไมเนอร์ด้วย ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดอารยธรรมต่อกัน โดยเฉพาะการนำอารยธรรมของโลกตะวันออกไปตะวันตก
ชาวกรีกโบราณ ชาวกรีกโบราณเรียกตัวเองว่าเฮลลีน เป็นพวกอินโดยูโรเปียนกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากทางตอนเหนือของประเทศกรีซปัจจุบันเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ในระยะแรกกระจายอยู่เป็นเผ่าต่างๆ ในคาบสมุทรบอลข่านและเขตทะเลอีเจียนที่สำคัญได้แก่ พวกไอโอเนียนและพวกไมซีเนียน โดยทั่วไปชาวกรีกโบราณประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเดินเรือ ต่อมาเผ่าที่มีความเจริญได้ขยายอำนาจและก่อตั้งเป็นนครรัฐที่สำคัญได้แก่นครรัฐพวกเขาไมซีเนียนซึ่งยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่และมีอำนาจสูงสุดประมาณปี 1600 ถึง 1100 ก่อนคริสต์ในปัจจุบันพวกไมซีเนียนเป็นนักรบที่มีความเก่งกล้าสามารถยึดครองดินแดนของนครรัฐอื่นๆ รวมทั้งเกาะครีตและรับอิทธิพลของอารยธรรมต่างๆ โดยเฉพาะอารยธรรมไมนอสของชาวเกาะครีต ต่อมาประมาณปี 1100 ก่อนคริสต์ศักราช พวกกรีกอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าดอเรียนซึ่งอพยพมาจากตอนเหนือและขยายอำนาจครอบครองดินแดนของพวกไมซีเนียนพวกนี้ได้สร้างนครรัฐและสปาร์ตาเป็นศูนย์กลางปกครองของตน พวกดอเรียนมีความเจริญน้อยกว่าไมซีเนียนและไม่รู้หนังสือจึงไม่มีหลักฐานที่กล่าวถึงดินแดนกรีกภายใต้อิทธิพลของพวกดอเรียนในช่วงปี 1100 ถึง 750 ก่อนคริสต์ศักราชมากนัก จนกระทั่งประมาณปี 750 ก่อนคริสต์ศักราช ได้มีการประดิษฐ์อักษรซึ่งรับรู้แบบมาจากอักษรและพยัญชนะของพวกฟีนิเชียนที่เข้ามาติดต่อค้าขายในช่วงนั้น อย่างไรก็ตามแม้พวกดอเรียนจะมีอำนาจเข้มแข็งก็ไม่สามารถรวมอำนาจปกครองนครรัฐกรีกได้หมด หลักฐานจากนครรัฐสปาร์ตาเสื่อมอำนาจเมื่อปี 371 ก่อนคริสต์ศักราช นครรัฐกรีกอื่นๆ ก็พยายามรวมตัวกันโดยมีนครรัฐธีบีสเป็นผู้นำ แต่ในที่สุดก็ถูกกษัตริย์ฟิลิปแห่งมาซิโดเนีย พระองค์ได้ขยายอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวางจนถึงเขตลุ่มน้ำสินธุ และได้ครอบครองแหล่งอารยธรรมต่างๆ ของโลก ได้แก่ อียิปต์ เมโสโปเตเมีย และเปอร์เซีย
ความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมกรีก ชาวกรีกได้สร้างความเจริญให้แก่มรดกแก่ชาวโลกจำนวนมาก ที่สำคัญได้แก่ ความเจริญด้านศิลปกรรม ปรัชญา การศึกษา วรรณกรรม และวิทยาการต่างๆ ศิลปกรรม ความเจริญด้านศิลปกรรมเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของอารยธรรมกรีก ได้รับการยกย่องเป็นต้นแบบของงานศิลปกรรมของโลก ส่วนใหญ่เป็นงานสร้างสรรค์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศรัทธาทางศาสนา โดยสร้างขึ้นเพื่อแสดงความเคารพบูชา และบวงสรวงเทพเจ้าของตน ผลงานที่ได้รับการยกย่องมีจำนวนมาก ที่สำคัญได้แก่ ด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม และศิลปะการแสดง ด้านสถาปัตยกรรม ชาวเอเธนได้สร้างสรรค์งานด้านสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นให้กับชาวโลก ส่วนใหญ่เป็นการก่อสร้างอาคารเพื่อกิจกรรมสาธารณะ เช่น วิหาร สนามกีฬา และโรงละคร ความโดดเด่นของงานสถาปัตยกรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับความใหญ่โตของสิ่งก่อสร้าง แต่เป็นความงดงามของสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบ เช่น วิหารพาร์เทนอนที่ตั้งอยู่บนเนินเขาอะโครโพลิส ด้านประติมากรรม ผลงานด้านประติมากรรมจัดว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในงานศิลปกรรมของกรีก ชาวกรีกสร้างงานประติมากรรมจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นรูปปั้นเทพของกรีก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากชาวกรีกยอมรับและเชื่อมั่นคุณค่าของมนุษย์ ผลงานประติมากรรมจึงดูเป็นธรรมชาติ ลักษณะของสรีระ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นคล้ายมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่จริง ด้านจิตรกรรม ที่ปรากฏอยู่ส่วนใหญ่เป็นลวดลายที่เขียนบนเครื่องปั้นดินเผา เช่น แจกัน คนโท และอื่นๆ จิตรกรรมฝาผนังที่พบในวิหารและกำแพง ศิลปะการแสดง ชาวกรีกได้คิดค้นศิลปะการแสดงประเภทต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นการจัดแสดงเพื่อเฉลิมฉลองพิธีบวงสรวงพระเจ้าของตน เช่น ละครกลางแจ้งเป็นต้นแบบของการละครในปัจจุบัน ดนตรีและการเล่นละครอื่นๆ